ให้ข่าวไปยินดีจะได้รู้ด้วยถึงเรื่องที่ยินดีเอามาฝากกันอย่างหล่าวเลย และเดที่ไตเติ้ลเกริ่นๆ เอาไว้ก็คือ ท่านรองนายกรัฐมนตรีบวรศักดิ์ อุวรรณโณค่ะ ลงพื้นที่จังหวัดสงขลาวันนี้นะคะ วันที่ 7 พฤศจิกายน ตี 10 15 นาที ถึงตี 10 45 ค่ะ จะไปตรวจเยี่ยมสวนประวัติศาสตร์พลเอกเปรม ติณสูลานนท์ อำเภอเมืองสงขลา นั่นนะคะ ท่านนี้ไปตรวจเยี่ยมตรงไหนพันพรือ ต่อเดี๋ยวทีมงานนะคะ ฝ่ายข่าวเรานี่น้องน้ำเตยก็จะไปพร้อมกันกับทีมของ สวท ผอ. ก็ไปด้วยนะคะ ก็จะไปติดตามภารกิจของท่านด้วยนะคะ ตี 10 50 นาทีนี่ไปตรวจติดตามและก็รับฟังบรรยายสรุปแนวทางในการแก้ไขปัญหาอควาเรียมหอยสังข์ ที่วิทยาลัยประมงติณสูลานนท์ รองนายกลงมาอีกที แถลงทีค่ะว่าจะมีแนวทางในการอีแก้ปัญหา หรือว่าทำให้งบตั้งก่อนหน้านี้ที่ลงไปแล้วเป็นพันๆ ล้านนะคะพี่น้อง แต่ว่ามันยังไม่ได้อะไรที่จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องที่เป็นเจ้าของเบี้ยหรือเจ้าของภาษีร่วมกันเลยนะ ทีนี้อากาศผู้หลักผู้ใหญ่ลงกันมาครั้งนี้จะมีความคืบหน้าพันพรือ เราค่อยติดตามกันนะคะ ตี 11 50 นาทีนี่ท่านจะไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์พธำมรงค์ที่อำเภอเมืองสงขลา บ่ายโมงครึ่งค่ะ ไปฟังบรรยายสรุปการแก้ไขปัญหาในพื้นที่จังหวัดสงขลา ที่หอประชุม ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดนะคะ บ่าย 3 45 นาทีจะไปตรวจเยี่ยมลานวัฒนธรรมอำเภอเมืองสงขลา เพื่อพัฒนาให้เป็นพื้นที่ที่พี่น้องจะใช้ประโยชน์ได้ค่ะ ส่วนต่อโพลกค่ะ 8 พฤศจิกายน ตี 10 นะคะ ท่านจะตรวจราชการในพื้นที่อำเภอสทิงพระ ที่วัดประดิษฐาน หรือว่าวัดพะโคะ พร้อมทั้งรับฟังการแก้ไขปัญหาภัยน้ำท่วม <coughs> และก็เตรียมความพร้อมในเรื่องของโครงการขอรับการสนับสนุนงบประมาณประจำปี 2569 งบกลางในอำนาจของรองนายกรัฐมนตรีค่ะ นี่คือภารกิจของท่านศาสตราจารย์ ดร. บวรศักดิ์ อุวรรณโณ ที่ลงมาในพื้นที่จังหวัดสงขลาวันนี้ และก็ต่อโพลกค่ะพี่น้องนะคะ เอามาบอกพี่น้องกันนะคะ